ใครที่ยังไม่หลับไม่นอน หรือใครที่เพิ่งกำลังตื่นนอน หรือใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของคุณเนาะ มีคนเฝ้ามองเฝ้าดูคุณอยู่ เขาอยากบอกความในใจกับคุณ โอ้ เป็นหัวข้อที่มีใครกำลังคิดถึงกันใช่ไหม เป็นการ random นะคะทุกคนเล่าเรื่องไพ่นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ ใครอยากได้ยินเสียงหวานๆของแม่หมอนะคะ ปักสับตะไคร้ไว้ให้ด้วยนะคะ กระดิ่งกิ้งกังกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ วันนี้นะคะ love you ทุกคนเลยนะคะ มีคนเฝ้ามอง เฝ้าดู เฝ้าติดตาม อยากบอกความในใจกับคุณนะคะ การ random นะคะ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ อย่าซีเรียสหรืออย่าตรงเครียดนะ มีคนเฝ้ามองเฝ้าดูคุณอยู่ เขาคนนี้ต้องเป็นคนที่แดนไกลแล้วก็ nice แล้วก็ friendly มากๆเลยอะนะคะ เป็นคนขี้เล่นนะ เขาเป็นคนขี้เล่นนะ เป็นคนขี้เล่นที่เหมือนตัวเขาเองอะก็พยายาม keep look ไว้อะนะคะ เขาก็คนอะเหมือนความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เปิดเผยในใจกันมากอะเออ ณ เวลาเนี้ยถ้าใครมาดูนะ เป็นเวลายามค่ำคืนเนี้ย เขาก็ยังนั่งคิดถึงคุณอยู่นะ หรือมาดูย้อนหลังก็คือเขาก็ตอนเช้าใช่ไหม หรือเวลาไหนก็ตามเนี่ย เขาก็ยังคิดถึงคุณตอนนี้เลยนะ ในมือก็ยังคงทำงานอยู่ อีกใจเนี่ย มือทำงาน ไม้เท้าเห็นไหม ใจก็ยังควบม้าอยู่ ก็คือเหมือนแบบตัวเขาอะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่มันอยู่กับที่บริบทเขาอะเออแต่คนนี้น่ารักนะ เออเอาดีๆ คนนี้น่ารักนะ จะอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้นะ คนนี้นะ เอออยู่ใต้ก็ดีนะ คือเหมือนตัวเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ไฮไลท์คือเขามีเสน่ห์มาก เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ บอกเลยว่าคนนี้มีเสน่ห์ เป็นตัวของตัวเอง จริงจังกับชีวิตมาก มาดแมน ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ เท่จังเลยอะนะคะ โอ้ คนคนนี้จะตกหลุมรักได้ยังไง หรือจะชอบคุณได้ยังไงนะคะ ในเมื่อเขามีเสน่ห์ขนาดนี้ เอาบอกได้เลยว่าตัวคุณก็ไม่แพ้ ตัวคุณก็เป็น The Empress เช่นกันจ้ะ คุณก็ไม่แพ้กันจ้ะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่ง แล้วเป็นคนที่น่าจับต้องมาก คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไม่ได้มีพิษมีภัย ไม่ได้มีพิษมีภัย ไม่ได้วุ่นวาย แล้วก็เป็นคนแบบ เข้าใจในบริบทที่มันเป็นอยู่ณเวลานี้นะคะ นะคะเขากับคุณเนี่ย จะเจอกันในรูปแบบที่ จะเป็นในแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องคนรู้จักหรือคนรู้ใจหรือการคอนแทคหรือปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยทั้งคุณและเขาอะ มันเหมือนแบบรู้ใจกันไปหมดอะมันไม่มีสิ่งไหนเลยที่เขากับคุณจะไปด้วยกันไม่ได้หรือจอยด้วยกันไม่ได้ นะคะแล้วบอกได้เลยว่าคุณกับเขาอะชอบกันถึงแม้จะเป็นรักทางไกลหรือเป็นสิ่งที่มันทางไกลหรือปากเนี่ยก็พูดแบบเออไม่มีอะไรหรอกไม่เป็นไรเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆใจมันลึกซิกมากใจมันต้องการหรือมันมีแรงปรารถนาหรือความต้องการหรือโหยหาเข้าหากันอยู่นะคะ นะในรูปแบบแบบ คุณและเขา เป็นคนที่ตรงใจกันคุณและเขาเป็นคนที่ตรงสเปคกันคุณและเขาเป็นคนที่ คือมองกันมานานอะเหมือนปลากัดอะเอ้ยจ้องมองกัน แล้วก็มีใจที่มันตรงกัน อะไรที่มันเหมือนผูกติดกันไว้อะระหว่างตัวคุณกับตัวเขาก็ ความสัมพันธ์ใช่ไหมความรู้สึกความสัมพันธ์หรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่เนี่ย บอกได้เลยว่าคุณและเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบโรแมนติก เออเป็นคนโรแมนติกนะ <laughs> คนนี้เป็นคนที่แบบว่าเออหน้าเขาจะเหมือนแบบเป็นคนหน้าแบบ ไม่ใช่คนหน้าบางอะเออ เป็นคนที่ชอบการท้าทายของชีวิต เขาเฝ้ามองดูนะเขาเฝ้าติดตามคุณเขาจ้องคุณอยู่เขาเฝ้ามองดูว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ไงเออพิมพ์เผามีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ เป็นคนที่ทำยังไงก็ได้ที่เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากๆเลยอะคนคนนี้นะเขารู้สึกดีกับคุณมากเขารู้สึกว่าตัวเขาอะ เขาว่าชอบคุณในแบบบริบทที่คุณเป็น เขาชอบในแบบบริบทที่คุณเป็นเขาชอบในสิ่งที่ ที่คุณ ที่คุณเจอ นะคะแล้วมีบางมุมแล้วมีบางสิ่งที่บางสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะ มุมบางมุมที่มันสะท้อนกลับหรือมุมบางมุมที่มันเป็นเนี่ย คือเขาเรียกว่าเสน่ห์ของหรือเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละบุคคลแล้วก็นิสัยเหมือนกันนะขี้เล่นเอาแต่ใจนะความในใจที่เขาพ่อหนุ่มคนนี้นะคะอยากจะบอกหญิงคนนี้หรือหญิงคนนี้อยากบอกหนุ่มคนนี้ก็คือเขารู้สึกตกหลุมนะคะตกหลุมเสน่ห์ของตัวคุณเพราะคุณเป็นคนฉอเลาะน่ารักพิมพ์เพามีเสน่ห์ ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูก็จะเป็นคนที่ใจร้อนพูดตรงๆกันทั้งคู่ไม่ยอมกันละจ้า นะคะเนี่ยถ้าอยู่ใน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 ฟอร์มก็อยู่มีเชิงกันทันกันน่ะเออคนสองคนแปลกนะคนสองคนที่จะมาเจอกันเนี่ยมันต้องทันกันใช่ไหม เออฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณกับเขาทันกันอ่ะมันก็รวมไปถึง part ที่มันเป็นคนที่มีน้ำใจอ่ะคนที่เหมือนแบบ เออเจอกันจอยกันแล้วก็มีอะไรที่มันคล้ายๆกันอ่ะมาเจอกัน ความสัมพันธ์มิตรไมตรีหรือสิ่งที่มัน เกิดขึ้นณเวลาเนี่ยนะคะเออเนี่ยเห็นป่ะ The Empress กับ Knight นะคะอัศวินคนนี้นะคะกำลังจะเจอ The Empress คนนี้แล้ว The Empress คนนี้เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ได้ยอมใครนะจ๊ะอ่ามาอีกหนึ่งใบ King นะคะ ทำงานเก่งมากนะถึงได้บอกว่าทำงานเก่งเจ้ากี้เจ้าการ แล้วก็เป็นคนเหมือนแบบมีเสน่ห์โรแมนติกนะ ถ้าเรื่องทำงานนะเขาจะจุกจิกมากแต่ถ้าเรื่องอื่นนะเขาไม่ค่อยสอบแบบซีเรียสสักเท่าไหร่ คนคนนี้ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องกับเรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบเขาเขาปล่อยผ่านเอาง่ายๆเขาปล่อยผ่านได้กับเรื่องที่เขาควรที่จะปล่อยผ่านได้ แต่ไอสิ่งที่เขามองคุณอะ สิ่งที่มันอยู่ในใจเขาหรือเฝ้าติดตามคุณอยู่เนี่ย เฝ้ามองเฝ้าดูเฝ้าติดตามคุณอยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาตกหลุม ความมีเสน่ห์ของคุณทำไมถึงตกหลุมเพราะคุณอะเป็นคนที่ ถึงคุณจะเป็นคนที่พูดตรงๆเอาแต่ใจบ้างแต่คุณก็เป็นคนที่เอ้ยเรียนรู้นะมีมารยาทเรียนรู้หรือ แม้กระทั่งบทบาทหน้าที่หรืออะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะคุณรู้คุณเข้าใจนะคะแล้วก็ทำอะไรมันอุ้ยมันถูกใจหรือมันถูกสเปคกาลเทศะจริงจังเลือกเกินอะไรอย่างเงี้ย นะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คนคนหนึ่งอ่ะจะตกหลุมหรือรักคนคนหนึ่งได้นะมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเอาดีๆ คนคนนี้เขาเป็นคนเหมือนแบบถ้าพูดว่าเจ้าชู้ไหมก็ใช่เพราะว่า เขามีเรื่องที่ท้าทายกับชีวิตเขาตลอดเขามีคนเข้าหาเขาตลอดนะคะมันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะเจอใครเยอะแยะมากมาย ไม่แปลกค่ะคุณค่ะ เขาได้เรียนรู้ถึงความรักเขาได้เรียนรู้ถึงความรู้สึกเขาได้เรียนรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาหลายอย่างมาก นะคะเขาเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเขาใช้สติหรือปัญญาจริงๆเขาเป็นคนมีน้ำใจนะเธอแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเออจริงๆก็เป็นนักสายมูนี่แหละนักปฏิบัติเหมือนกันเหมือนคุณนั่นแหละค่ะแต่ปากแซ่บ เอาแต่ใจพูดตรงไปหน่อยก็พอกับคุณเนี่ยคุณกับเขาน่ะ ไม่มีใครยอมใครล่ะค่ะนะคะจะยอมกันได้ยังไงในเมื่อรู้ทันกันสักขนาดนี้ ไม่ยอมเนาะไม่ยอมอ่ะเออเป็นคนไม่ยอมกันนะเอาเอาดีๆเป็นคนไม่ยอมกัน แล้วจริงๆอ่ะคนที่เฝ้าตามคุณเนี่ยก็เป็นคนที่จะเป็นรักเก่ารักดีรักเดิมของคุณก็ได้นะคะ นะคะรักเก่ารักดีรักเดิมรักที่ตัดจบความสัมพันธ์ไม่ได้รักที่ คอยไปด้วยกันคอยประสานงานคอยมีใจให้กันและกันเนี่ยคือเขาและคุณ นะคะทั้งคุณและเขามีความเป็น ภาวะผู้นำค่อนข้างสูงแล้วก็รับผิดชอบค่อนข้างเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะคนที่เฝ้าดูคุณเนี่ยเขาจะต้องตกหลุมความเป็นคนที่มีเสน่ห์ของคุณแน่ๆเลยมันต้องตรงใจสิถ้าไม่ตรงใจคนคนนี้จะไม่มองคนคนนี้ไม่ได้หยุดมองใครง่ายๆนะคะถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคหรือไม่ใช่สำหรับเขาเขาจะไม่มองเลย เพราะเขาเป็นคนที่เย่อหยิ่งเหมือนกันเนี่ยเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีมีธาตุไฟธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีดาวจันทร์มีดาวพฤหัสอยู่ในตัวนะคะธาตุไฟนะคะ นะคะเอ่อธาตุไฟก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อืมใจร้อนหุนหันพลันแล่น คิดไปเรื่อยนะคะคิดไปเรื่อยทำอะไรที่มันเป็นจับต้อง แล้วก็เขาเนี่ยนะบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ย เหมือนตัวเขาเองก็พยายามที่จะคีปความรู้สึกตัวเขาไว้ไม่ให้ใครได้รู้รับรู้รู้จักคนเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เท่ารู้จักคุณ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่ฟอร์มเยอะเนาะหลุดฟอร์มมาก็ได้เนี่ยแต่คุณนะใครรู้ทันรู้ไหมรู้คุณน่ะนะเป็นคนที่รู้ทันเขาคุณเป็นคนที่รู้ทันเขาคุณเป็นคนที่รู้ทันเกมรู้ทันทุกอย่างที่เขาเป็นนะคะคุณเป็นคนที่รู้ทันคุณเป็นคนที่เข้าใจ ใน part หรือบทบาทที่เขาเป็นอยู่ นะคะคุณไม่ได้ปล่อยให้ สิ่งบางอย่างหรือสิ่งบางสิ่งอ่ะมันละเลยไปคุณพยายามนะคะพยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวตัวเขาและตัวคุณอ่ะมันประจวบเหมาะหรือ ความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่อ่ะมันก็ค่อยๆพัฒนากันไปนะคะทำไมเขาถึงตกหลุมอากาศหรือหลุมรักคุณหรือทั้งๆที่เขาก็ ก็มีเสน่ห์อยู่แล้วความจริงเขาไม่ต้องดูคุณก็ได้นะเออนะคะมันต้องมีจุดดีสิแหมเราก็ต้องมีจุดดีของตัวเองไหมไม่งั้นผู้ชายเขาจะมาชอบเราได้ยังไงจ๊ะนะคะเนี่ยนะเออความเป็นที่คุณเป็นคุณเป็นคนจริงจังอ่ะเขาเป็นคนมีเซนส์นะเขารู้นะว่า ถ้าเขาจะเลือกใครสักคนเขาถ้าเขาจะเลือกแม่ของลูกจริงๆหรือเลือกใครเนี่ยคนคนนั้นจะต้องเหมือนแบบ เป็นทั้ง ผู้นำเขาได้ในบางมุมทางด้านเรื่องปรึกษาหารือ เป็นทั้งผู้ตามก็ได้ไม่ใช่นำจ๋าซะอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่ตามอะไรเลย เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการมากๆสิ่งที่เขาต้องการที่สุดก็คือคนที่จะเข้ามาแบบเยียวยาใจเขาคนที่จะมาทำให้เขามีความสุขนะคะแล้วก็อยาก ให้อยากเป็น safe zone ที่ดีให้กับเขาด้วย แล้วมันก็จะมีพลังงานความรักพลังงานความรู้สึกที่ดีๆมากๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะ คุณเป็นคนที่เห็นไหมหยิบยื่นคุณเขารู้ชัดเจนนะคะ ว่าคนคนนี้ที่เฝ้ามองคุณอะ ขนาดสังคมรอบข้างคุณยังดีอะถ้าได้คุณอะมาเป็นแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยเขาคุณจะต้องแบบรักษาตรงนี้แน่นอนนะ ชอบเขาชอบการเล่นตัวของคุณด้วย <laughs> เออเอาสิ เออเอาสิอ่ะชอบการเล่นตัวด้วยชอบ ชอบความมีเสน่ห์ของคุณด้วยนะ ชอบตรงที่คุณเป็นคนตรง เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนเข้าถึงง่ายที่ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นคนที่เหมือนดาวดาว ดาวพฤหัสใช่ไหมชอบอ่านหนังสือ เวลาคุณมีมุมนิ่งอะมุมนิ่งของคุณอะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากสำหรับเขานะ ความในใจที่เขาอยากบอกเขาเขาตกหลุม ความมีเสน่ห์ของคุณ คำพูดคำพูดของคุณได้มีเสน่ห์มาก มันมีน้ำเสียงหนักแน่น ทุ้ม หนักเบา ในตัวนะ นะ แล้วหน้าคุณก็จะนิ่ง เขาชอบอะเขาชอบแบบเขาชอบกวนๆอะเขาชอบคนที่เหมือนแบบไม่ต้องอะไรเวอร์วิงอะไรเยอะ แต่เป็นคนที่มีน้ำใจกับคนรอบข้าง สังคมรอบข้าง อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาชอบมากๆนะ เขาบอกได้เลยว่าเขาชอบ เขาได้เรียนรู้ในบาง part เขาได้เรียนรู้ในบางมุม หรือเขาได้เรียนรู้ในบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วอะระหว่าง ระหว่างคุณกับเขา เขารู้สึกดีมากๆ ไม่มีสิ่งไหนที่เขาไม่ดีใจ ไม่มีสิ่งไหนที่เขาไม่ รู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับสิ่งที่เจอนะ เขาโอเคมากๆนะคะ สิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นอยู่ เขาได้เรียนรู้ธรรมชาติของความรัก หรือเขาได้เรียนรู้ว่าธรรมชาติของชีวิตอะเออที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะรู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณก็ เป็นคนที่เข้าใจใน part ที่มันเป็นอีกมุมหนึ่ง นะคะ เขารู้นะคะ เขาสัมผัสได้นะคะเนี่ย ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามถึงแม้เวลานี้เขาก็คิดถึงคุณนะ ติดตามคุณ เขาส่องคุณอยู่ เขาดูคุณนะคะ <laughs> เขาดูคุณเพราะเขารู้ว่าการที่เขาได้ดูใครสักคนหนึ่งหรือการที่เขาได้ดูคนที่เขาชอบมากๆนะ มันมันช่างเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเฝ้ามองนะคะ แล้วก็จากไพ่ Oracle สำรับเนี่ยคือมันเป็นพลังงานความสดใส ความร่าเริง ความเป็นคน คือจริงๆอะมันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่มันเจอเขารู้นะว่าตัวเขาอะ ชอบรักหรือไม่ชอบอะไร เขารู้ว่าตัวเขาเองอะควรที่จะทำยังไงกับชีวิต แล้วเขาก็รู้ อีกอย่างหนึ่งว่าเขาอะไม่เคยได้ ไปไหนเลย หรือเขาอยากอยู่ ตรงนี้ก็เพราะว่าเขาอะชอบและรักคุณ นะคะ เขาชอบมากในสิ่งที่เขาเป็นถึงแม้บางทีเขาจะยียวนกวนคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้บางครั้งเขาจะไม่ได้พูดความในใจหรือไม่ได้บอกบางทีมันเดาใจยากนะเอออีกคนหนึ่งไม่ได้พูดอีกคนหนึ่งก็อยากจะรู้อะไรเงี้ยโดยเฉพาะคุณคุณก็อยากรู้อยู่แล้วแหละแหมใช่ไหมเออก็อยากรู้ว่าเออจริงๆแล้วคิดยังไงก็พูดมาดิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละเออแต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมเขาเป็นคนตรงยิ่งเขาเป็นคนตรงเท่าไหร่คุณก็คือจริงๆคุณก็ชอบความตรงของเขาอยู่แล้วนะคะทั้งคุณและเขาตรงพร้อมกันเหมือนกันนะคะมันมีอะไรที่รอคอยกันคนสองคนน่ะมันเหมือนแบบมันมีการรอคอยกันเกิดขึ้นน่ะมันมีการรอคอยเกิดขึ้นมีสิ่งที่มันเหมือนแบบทำให้มาเจอกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเออทำให้มาเจอกันแล้วก็นิสัยคล้ายๆกันเฮี้ยวๆเหมือนกันลุยเหมือนกันโอ้ถ้าคู่กันเนี่ยไม่ต้องอ่ะบันเทิง <laughs> เออคนอ่านรู้สึกอบอุ่นนะจริงๆมันเป็นพลังงานของคนคนนี้ที่รู้สึกว่ามองคุณเป็นคนที่จริงๆอ่ะคุณก็เป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันเขารู้ว่าคุณเนี่ยก็จะมีบางมุมที่คุณคิดเยอะนะเขามองเกมออกครั้งเนี้ยจริงๆอ่ะถึงเขาจะเหมือนถ้าเป็นใน part ของทางด้านเรื่องความรักทั้งคุณและเขานะมันยังไม่ได้มันมันเหมือนแบบต่างคนต่างมองเชิงกันไหมต่างคนต่างดูเชิงกันแต่เขามองออกว่าตรงเนี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมคุณกับเขาถึงได้เจอกันคุยกันน้อยลงทำไมถึงเป็นยังไงแต่เขาก็ยังเฝ้ามองคุณนะเพราะเขาก็รู้สึกว่าที่เขาเป็นแบบนี้ได้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ได้หรือทางด้านเรื่องความรักหรืออยากจะมีใครมาครอบครองอย่างเงี้ยก็เพราะตัวคุณสอนให้เขารู้ว่าจริงๆอะความรักอะมันอยู่ไม่ได้ไกลตัวเลยนะมันอยู่ใกล้ตัวนะถ้าเราจะรักใครสักคนนะเราอะก็ต้องเปิดใจอะให้กับคนคนนั้นฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เราเปิดใจมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมานั่งคุยใน part ที่มันเป็นแบบนี้ได้อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นมันก็เป็นความรู้สึกที่ที่เหมือนแบบอิ่มอกอิ่มใจไหมเออเป็นพลังงานของสิ่งที่ดีเป็นพลังงานของความรู้สึกที่คนสองคนกว่าจะมาเจอกันกว่าจะมาจอยกันได้กว่าจะมารักกันได้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิตค่ะแล้วเนี่ยนะความฝันคุณอยู่ในความฝันเขานะคะก่อนที่เขาจะเจอคุณก่อนที่เขาจะคุยกับคุณดีลกับคุณเนี่ยคุณคือคนที่เขาเหมือนแบบเออเฮ้ยเป็นคนที่เขารู้ว่าเขาต้องเจอคุณแน่ๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์เชื่อเรื่องอดีตชาติเขานะเชื่อสายมูเอาง่ายๆเป็นคนที่เชื่อสายมูมากๆนะคนคนนี้นะบอกได้เลยนะแล้วเขาก็เตรียมพร้อมที่จะมีอะไรที่มันจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยเนี่ยพริ้มเพราเหลือเกินเราอะ น่ารักสดใสสักขนาดนี้ แล้วเขาจะไม่มองคุณได้ยังไง เขาเฝ้ามองเขาติดตามเขาเฝ้าดูคุณ ก็คือคนที่เขาคุยกับคุณนี่แหละ แต่ยังไม่ได้เปิดใจให้กับกัน คนที่สร้างมิตรสัมพันธ์หรือมิตรไมตรีให้กันนี่แหละค่ะ แต่ไม่ได้เหมือนมีความรู้สึกว่า เออ มันชัดเจนกันได้มากขึ้น บอกได้เลยว่าเขาก็มองคุณแล้วคุณก็มองเขาอยู่ แต่ก็มีชั้นเชิงกัน เออ นะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างมีลูกเล่น มีโมเมนต์ที่มันเป็นแบบ เออ เปิดใจมาก่อน แต่ตอนนี้มันเป็นการตกหลุมพรางความรักของใครบางคน เหมือนตัวเขากำลังตกอยู่ในภวังค์ของความรักที่มันโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขานะ เออ เป็นในรูปแบบแบบนี้ บอกได้เลยว่าคุณกับเขานะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มันจะทำให้ให้มาเจอกันได้ มันต้องมีสิ่งที่มันสัมพันธ์กันมาแล้วนะคะ ก็คือ Wheel of Fortune เขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่บ้านนะคะ ไพ่พระแม่ธรณี ไพ่ดินน้ำลมไฟ มันเหมือนแบบเขาว่าถึงเวลาแล้วแหละ เขาจะต้องมีความรัก และความรักของเขาจะต้องเกิดจากตัวเขาที่เขาเลือกเองด้วย ไม่ใช่มีใครมาเลือกให้เขา ไม่ใช่มีคนมาเหมือนแบบพยายามยัดเยียดหรือทำให้เขารักคนคนนี้อะไรเงี้ย มันฉะนั้นมันก็ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เขาไม่ได้ชอบคนที่จะมาทำให้เขารู้สึกว่าเออดีหรือไม่ดี แต่เขารู้สึกว่าถ้าเขาได้สัมผัสคนคนนี้แล้วมันใช่มันก็คือใช่ อารมณ์ของเขาอะก่อนหน้านั้นที่เขาไม่ได้เจอคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีอารมณ์แปรปรวนด้วยความคิดถึงความต้องการความเสน่หาของเขานะคะ แล้วบอกได้เลยว่าคนคนนี้ความรู้สึกคือมันอยากจะมาถึงและถึงถ้าอยู่แดนไกลเนี่ยก็คือใช่เขาเลย บางทีเขาก็เลือกที่จะจิกกัดคุณบ้างหรือ <laughs> พูดไม่ดีกับคุณบ้าง ฉะนั้นมันมองไปถึง part ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกของคนคนนี้เขาต้องการ อ่า เขาต้องการเขาอยากเจอ เขาอยากคุย อยากเจรจา อยากถนอมน้ำใจ อยากทำยังไงก็ได้ให้คุณและเขาอะได้เปิดใจถึงกันและกัน เพราะเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยที่เขาอยากจะเตรียมพร้อม แก้ไขเปลี่ยนแปลง อยากทำให้ความมั่นคงทางด้านความรักหรือความรู้สึกอะมันดีขึ้นนะคะ เอาง่ายๆเขาก็เหงาเหมือนกัน เหมือนเขาแบบมองไปทางซ้ายทางขวาเพื่อนก็มีแฟนหมดแล้ว ทุกคนก็มีแบบครอบครัวหมดแล้ว เหลือแต่เขาคนเดียว ฉะนั้นเขาตัดปัญหาในเรื่องบางเรื่องออกไปเลย เขามีเพียงแค่คุณคนเดียวนะ ตอนนี้ในการคุยอะ เขาก็เลยกลับมาชุดคิดว่า เฮ้ย เราจะเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เราจะอยู่แบบนี้ขึ้นคานแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ พานทองมันจะหาแล้ว ฉะนั้นลองหยุดคุด เอ่อ หยุดคิด หยุดคุยกับคนคนนี้ไหม หยุดดูหยุดสังเกตดีกว่า เฝ้ามองเนี่ย เนี่ย เฝ้ามองอยู่ เฝ้ามองนะว่า เออ พฤติกรรมเป็นยังไง มันเข้ากับเราได้ไหม ซึ่งเราก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าไปได้ เออ ก็ไปกันได้ยาวอย่างเงี้ยนะคะ นะ เพราะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน อารมณ์แปรปรวน เป็นคนที่ อยากให้คนเข้าใจเขา แต่เขาเป็นคนมีจิตใจดีนะ จริงๆอ่ะเขาถ้าเขารักใครอ่ะ จริงๆเขารักจริง เพราะเขาผ่านด่านการสำรวจหรือเป็นความเจ้าชู้มาแล้ว ฉะนั้นคนคนนี้นะคะเป็นคนที่บางทีก็ต้องปิดหูปิดตาบ้าง เขามีอารมณ์ของความคิดถึง เขามีเขามีอาการคิดถึงคุณ The Magician อยากที่จะคุยหรือเจรจากับคุณ อยากที่จะพูดให้เข้าใจว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาต้องการมากๆเลยนะคะ อารมณ์ของคนคิดถึง หรือคนที่กำลังส่องติดตามคุณอยู่ก็คือคนที่คุณกำลังสงสัยนี่แหละ คือใช่หรือจะเป็นคนแดนไกลหรือคนใกล้ตัวคุณที่คุณกำลังคุยอยู่ก็ได้ เออ บางทีก็ไม่ได้แสดงออกใช่ไหมว่าเออเขาอะสนใจคุณ แต่จริงๆอะสนใจมาก อยากรู้อยากเห็นอยากรู้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของคุณ บางครั้งสืบเสาะทางด้านโลกโซเชียลด้วยซ้ำ แต่ไม่พูด ไม่อธิบาย ไม่เจรจา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่จริงๆบางทีก็อาจจะเป็น account เขาก็ได้นะ ที่เราสงสัยว่าเอ้ยใครกันแน่นะ ที่มาแอบส่องเราก็คือเขานี่แหละค่ะ แหม เป็นพลังงานของคนที่ผู้ชายหรือผู้หญิงที่แข็งทื่อใช่ไหม ที่แบบอุ้ยเอาแต่ใจ อีโก้เยอะอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอคุณก็อ่อนละ คือเอาจริงๆคุณสามารถทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่คนคนหนึ่งจะทำให้อีกคนคนหนึ่งตกหลุมรักได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ใครที่เข้ามาดูขอให้ happy แล้วมีความสุขนะคะ ใครที่เข้ามาดูช่วงเช้าก็ happy ช่วงสายก็ happy ช่วงบ่ายก็ happy นะคะ แล้วก็ช่วงยิ่งช่วงค่ำๆนะ ขอให้ happy มีความสุขค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านมีความสุข love you จ้า